น้องมิ้น มีความถ้าเกิดพี่พูดถึงเรื่องประกันเนี่ยในทัศนคติของน้องมิ้นคิดว่าประกันเนี่ยเป็นยังไงคะ จำเป็นต้องมีไหมจำเป็นต้องซื้อไหม
จำเป็นค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่คิดว่าไม่จำเป็น แต่ตั้งแต่มีครอบครัวก็จำเป็น เพราะว่ามันช่วยแบ่งเบาหลายๆอย่าง
อืม
เหมือนมีพี่ปุ้มเหมือนมีตัวแทนก็เหมือนมีแบบ
อืม
มีคนคอยดูแลครอบครัวให้
อืม
save เรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ เวลากังวลเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องแบบว่าไม่สบายหรือ ว่าจะต้องทำยังไง
อืม
ก็คือมีประกันเป็นมีตัวแทนประกันเป็นผู้ดูแลและอีกอย่างมาเจอพี่ปุ้มด้วย
เคยเคลมไหมคะเคยเคลม
ก็คือ เคยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ไวมากค่ะ เพราะปกติแล้วคิดว่าที่อื่นอะ
อืม
พอบอกว่าจะออกวันนี้ เที่ยงทำเอกสารบ่ายโมงบ่ายสองจนถึงทุกครั้งเลยนะคะทุกครั้งที่เข้าโรงพยาบาล จะต้องกลับบ้านประมาณ4 โมงเย็น
อืม
แต่พอ มาเจอตัวแทนของโตเกียวมารีน ข้อเสนอก็คือว่าไม่เกิน5 นาทีตอนแรกก็ไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อแล้ว พอลองเคลมดูประมาณ3 นาที4 นาทีก็โอเคก็ได้กลับบ้านเร็วขึ้นบางครั้งเก็บของยังไม่ทันเลยอะค่ะ
อืม อ๋อโอเคค่ะงั้นจะมีอะไรแนะนำคนอื่นไหมคะที่ยังกลัวประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้น่ากลัวเมื่อก่อนอะไม่ค่อยอยากฟังประกันเลยแต่ตอนเนี้ยคือเหมือนแบบพ่อแม่ลูก
อืม
แล้วก็ตัวเองแล้วก็สามี
อืม
ต้องอยากรู้ว่าประกันน่ะช่วยเรื่องอะไรมั่ง ช่วยค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรมั่ง save อะไรมั่งคือมันกลายเป็นเรื่องที่น่าฟังแล้วก็เหมือนประกันก็คือไม่ได้น่ากลัว
อืม
กลับอยากให้คนอื่นๆน่ะหันมาทำประกันดีกว่าค่ะเพราะว่า
อืม
กรณีที่เราเจออะมันบางครั้งมันทั้งแย่แบบ
อืม
ทั้งค่าใช้จ่ายเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายเครียดเรื่องสุขภาพอีกแต่พอเราคิดว่าเรามีประกันเราก็เครียดแค่เรื่องสุขภาพเราแต่ว่าการรักค่ารักษาพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โตเกียวมารินค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ